พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณมอนนา คาดินา บรูเซอร์ มิสซูรี สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง จดจำพระวจนะ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ หนึ่งถึงหก และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฮิบรูบทที่ สี่ ข้อ สิบสอง เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตายและทรงพลานุภาพอยู่เสมอ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณ ตลอดข้อกระดูกและไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย คุณมอนนาคาดินาบรูเซอร์เป็นพยานว่า
ตอนที่ดิฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ดิฉันได้เข้าเรียนในโรงเรียนในชนบทแบบห้องเดียว ในแต่ละปีเราจะมีวันแสดงผลการเรียน ซึ่งจะมีการแข่งขันสะกดคำ และการเขียนพู่กัน และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อเตรียมตัวสำหรับการประกวดคัดลายมือ เราได้รับบทกวีเพื่อฝึกการเขียน ในปีนั้นบทกวีที่ใช้แข่งคือ พระคัมภีร์สดุดี ยี่สิบสาม ดิฉันเขียนมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยหวังว่าจะได้รางวัลใหญ่ แต่แท้จริงแล้ว ดิฉันกลับได้รับบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญกว่านั้น หลายปีต่อมา ดิฉันแต่งงานและตั้งครรภ์ลูกคนแรก ยิ่งวันครบกำหนดการคลอดใกล้เข้ามามากขึ้นเท่าไหร่ ดิฉันก็ยิ่งรู้สึกกังวลมากขึ้นเท่านั้น ดิฉันขอให้พระเจ้าอยู่กับดิฉัน และเพื่อให้ลูกของดิฉันปลอดภัย คืนที่ดิฉันต้องไปทำงาน ดิฉันรู้สึกสงบอย่างน่าประหลาดใจ ที่โรงพยาบาล พระคัมภีร์สดุดี ยี่สิบสาม ก็ผุดขึ้นในใจของดิฉันทั้งบท ทั้งๆที่ดิฉันไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ตอนนั้นมาหลายปีแล้ว ดิฉันเคยเขียนพระคัมภีร์ตอนนี้หลายครั้ง ตอนที่เรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า แต่ในวันนี้พระคัมภีร์ยังคงอยู่ในความจำของดิฉัน ตอนนี้พระเจ้ากำลังใช้ถ้อยคำเหล่านั้นทำให้ดิฉันมั่นใจและมีสันติสุข ในขณะนั้นดิฉันรู้สึกว่าพระเจ้าประทับด้วยอย่างแน่นอน ดิฉันรู้ว่าไม่ว่าชีวิตจะอยู่หรือต้องจากโลกนี้ไป ดิฉันได้อยู่ในความดูแลของพระเจ้า และทุกอย่างจะเรียบร้อยอย่างแน่นอน จากประสบการณ์ในครั้งนี้ พระคัมภีร์สดุดี ยี่สิบสาม อยู่ในใจของดิฉันมาโดยตลอด พระคัมภีร์ทำให้ดิฉันมั่นใจเสมอ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดิฉันได้ท่องจำข้อพระคัมภีร์อื่นๆ ซึ่งพระเจ้าได้ตรัสผ่านพระคัมภีร์เหล่านั้นด้วย ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าที่มายังข้าพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อสตรีมีครรภ์ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงตรัสมายังข้าพระองค์ ผ่านทางพระคัมภีร์เพื่อให้ข้าพระองค์ทั้งหลายสัมผัสถึงการทรงสถิต การทรงนำ และความรัก อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ